Mari Emi channel สวัสดีค่ะこんにちは
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะชะเอมเคียววะ
เดี๋ยวว่า 納豆の納豆の食べ方を紹介します。วันนี้จะแนะนำการกินนัตโต้นะคะ
อืม โอ้วิธีกินนัตโต้เหรอคะ กินยังไงให้อร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ เรามาแนะนำกันเลยว่ามีส่วนประกอบหรือจะใช้อะไรกันบ้างนะคะหนึ่งพระเอกของวันนี้คือ
ค่ะ นัตโต้
อ่าซื้อมาจากที่ไหนคะ
แม็กซ์แม็กซ์แวลู
แม็กซ์แวลู ไม่ใช่ท็อป
อ่านี่ ไม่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 นี่เขาเรียกว่า Top Value ยี่ห้อของ
ทาเวลู
Max Value นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะหนึ่งแพ็คนี้ก็จะมีอยู่สามกล่องเล็กๆ อย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อันนี้เขาจะเขียนไว้ว่าทะเลสกิก็คือ
ติดทะเลมาด้วย
แถม อืม ติดทะเลทะเลมันคืออ่ะ เปิดให้ดูหน่อยค่ะ
มันก็จะเป็น
อื้อติด
เป็นอะไรคะ
เป็นน้ำนะคะ
อ่า มันเหมือนน้ำจิ้มเหมือนซอสที่เขาให้มาใส่นัตโตกินกันนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้บอกไปหรือยังนะว่านัตโตแปลภาษาไทยว่าอะไรคะ
อ่าถั่วเน่าค่ะ
ฮะ อะไรนะ
ถั่วเน่าหรือ
ถั่วเน่า
ถั่วเน่าเออ
ถั่วหมัก
ถั่วหมักก็ได้ คนไทยบางคนก็เรียกว่าถั่วเน่านะคะ เพราะหมักแล้วมันก็จะเน่า เน่าแล้วมันก็จะมีกลิ่นใช่ไหมกลิ่นเออ
กลิ่น เฉพาะตัว
มีกลิ่นเฉพาะตัวสำหรับแม่คือเหม็นนั่นเอง
แล้วมัน
แล้วมันก็จะเกิดสารอาหารด้วย มีประโยชน์ต่อร่างกาย
มีประโยชน์แล้วมันก็จะมีคำที่มันจะเรียกว่า
อืม
มีประโยชน์ขึ้นมาจากนัตโต้
โอ้โห คำที่เรียกว่ามีประโยชน์ขึ้นมาจากนัตโต้ โอ้โห เห็นเป็นภาพเลยนะคะ
Wow.
มีอะไร โอ้โห
เห็นนัตโต้แล้วก็มีประโยชน์ขึ้นมาจากนัตโต้
โอเคค่ะ นี่เป็นโลกของชะเอมใช่ไหมคะ แล้วคนญี่ปุ่นเขากินนัตโตกันยังไงคะ
ก็กินเจาะตอนเช้าค่ะ
กินตอนเช้ากินกับ
กับข้าวสวย
อืมกินกับข้าวสวย
แล้วก็ใช้ตะเกียบกิน
เออ ใช่
ถ้ามีอะไรจะบอกค่ะ
มีอะไรคะ
ถ้าถ้าไม่มีทะเลค่ะ ถ้าไม่มีน้ำจิ้มก็ต้องซื้อทุกอย่าง
ซื้อมาเอง
อ๋อ หมายถึงถ้าไปซื้อยี่ห้ออื่นแล้วมันไม่มีซอสปรุงรสอะไรมาให้เนี่ย เราต้องซื้อพวกเครื่องปรุงอื่นๆมาถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า โอเค อืม มีอะไรจะบอก ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ ตัวประกอบอื่นๆค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีโชยุนะคะ แล้วก็มีลินค่ะแล้วก็
เดี๋ยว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 โชยุชี้ก่อน
โชยุ
โชยุนะคะ แล้วก็
มีลิน
มิริน มิรินมีรส
มีรสหวาน
มีรสหวานมันเป็นเหล้า
เหล้า
เหล้าญี่ปุ่นสำหรับใส่อาหารผสมอาหาร
ญี่ปุ่น เคยเคยพูดไปแล้วตอนไหนคะคลิปก่อน
คลิปก่อนไปตามดูกันนะคะ
ตอนที่ทำอูด้ง
ค่ะ
เออ อ่า ใช่
ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็มีใช้เขาเรียกว่าใช้เครื่องปรุงคล้ายๆกันเลยนะคะ มีโชยุ
ค่ะ
มีมิริน แล้วก็มีอะไรคะ
มีดาชิ
อ๋อ
ดาชิ เป็นผงๆค่ะ
ดาชิ
ดาชิคงคงมหาเลยชื่อแบบเนี้ย
อืมเป็นผง
มันก็จะเป็นผงผง
ผงปรุงรสนั่นเอง
ค่ะ วางผ้าเอง
อันนี้จะเป็น
ชอบเสียง
ส่วนเครื่องปรุงรสนะคะ แล้วต่อมาหนูเอาอะไรมาเพิ่มคะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
นางาเนกิค่ะ
อืม นางะ
เนกิ
เซโน
นางาเน
นากาเนกิ
กิ
นางาเนกิคือ
คือ
หอม
หอมยาว
เฮ้ย
ไม่ใช่สิ
เออ ถ้าแปลตามตรงก็คือหอม หอมยาว ยาวยังไง มันเป็นหอมญี่ปุ่น
มาเป็นผมยาว
ต้นใหญ่ใหญ่ยาวยาวนี่อะไรคะ
โอกุระ
โอคุระ ภาษาไทยอะไรคะ อะไรคะเอม โอคุระ
ไม่รู้
โอ้ย
ไม่รู้
เอาไม่ได้เตรียมกันมา
รูปร่างมันจะเหมือนดาว
โอ้ รูปร่างเหมือนดาวเลย
อื
เขาเรียกว่า
ม
กระเจี๊ยบ
อ่า
เหมือนน้ำกระเจี๊ยบ
นี่นี่นี่กระเจี๊ยบค่ะ
เหรอคะ
อันนี้ทำยังไงคะ กินสดๆเลยหรือว่าต้องต้องทำไงก่อน ต้มหรือว่าลวกหรือไงคะ
ต้มอ๋อ ลวก ลวกหรือต้มไม่รู้ค่ะ
เอ้ย ลวกนะคะ
ลวก
กระเจี๊ยบลวก แล้วก็หั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ อยากทำแล้ว
อ่ะ ทำเลยทำเลย
โอเค
หนูสองคนจะทำพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยชายเองด้วย
ใช่ค่ะ
อืมทำไงก่อนคะ
เอาชายนี้ออกมาก่อนแล้วก็
มันยืดเมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์ยืดขึ้นมา
เกิดเหตุการณ์ยืดขึ้นมา
ไม่ก็ดี
อือหือ ยืดเหนียว
นักโทติดแล้วสองอัน
เหนียวนี้เขาเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะ
ตั้งหัว ยังกะชี้คุม
เนบา
เป็นไงนะ เนบา
นี่ยาวมาก
อืม โอเค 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 อ่ะอ่ะเพื่อนเพื่อนเขารอดูอยู่ ไหนต่อเลยค่ะ
ต่อไปก็ อ่ะนี่ค่ะฮาชิกับยายแมงมุม
ทำไงคะ โอฮาชิ
เหมือนยาย
โอฮาชิคือ
แล้วก็เอามาโคม
แมงมุม
ตะเกียบ
เนี่ย
ใช้ตะเกียบแล้วก็มาคมใช่ไหมวะ
ทำไงคะ
ก็เอาลงไป แข็งมาก
ไม่โคมก่อนไม่ใช่หรอ
เออ ยังไงเนี่ย
ใช่ เออ
เอายังไงเนี่ย
จำไม่ได้
สุดยอดเลยใช้แม่นมาก
เราคงจำไม่ได้เหนียวมาก
อืมเทใส่ไปเลย
อะไรของเชมันไม่พอ
หนูตอนที่หนูทำนะคะ หนูต้องทำให้มันหลุด
อืม อ่า อ๋อ มันต้องหมุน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 เพื่อให้เส้นที่มันโยงใยกันอยู่นี่ขาดออกจากกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอมไหวไหม
กินกิน
ไหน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 
ไหวหรือเปล่าคะคุณน้อง ไม่ไหวแล้วค่ะ คุณพี่
กลิ่นเป็นยังไงคะนิโอเอวาโดเดสกา
หอม หอมมาก
หอม
คนไทย
ตอบมาได้ว่าหอมค่ะ
คนไทยเขาบอกคิดว่าเหม็นนะ
ใช่แม่ว่าเหม็นนะ
แม่แต่หนูว่าหอมนะเนี่ย
หนูบอกว่าหอ
อืม
หอม
มอ่ะ
หอมภาษาญี่ปุ่นอะไรนะ
นิโอ
นี่
ยา
อีอืมอืมนิโอย
กาอี
นิ้วอะไรอีก
กะอีอีนิโอยก็ได้
อีนิโอก็ได้
หนูกลัวมันหก
แล้วถ้าเหม็นน่ะ
คือใส่
คือไฟ
คือไส้
หนูแก่
ใช่ไหม
แม่หนูกลัวหก
ไม่ต้องกลัวสิ
ไม่ต้องกลัวสิ เออ มือรับเชิญ
ขอบคุณค่ะ
มือรับเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝีมือของคุณพ่อ
เหนียว
แล้วก็คนอีกแล้ว
คุณพ่อเป็นผู้ฝึกสอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะเมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์
เกิดเหตุการณ์อะไรอีกคะ เป็นเหตุการณ์ที่สามแล้ว ในรายการนี้ เหตุการณ์อะไรคะ
เมื่อกี้โชยุมันเกือบหกแล้ว
อือหือ
หนูจะได้ช่วยอยู่แล้วนะคะ
เกือบไปแล้ว อ่าเดี๋ยวกันค่ะ
เนาะ
เมื่อกี้ก็คือ
หนูใส่เอง
นัตโตคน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 เสร็จใส่ถ้วยใส่ถ้วยเสร็จอันนี้ใส่ทะเลนะคะ
เออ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 
ลำดับที่สองใส่ทะเล เอาหมุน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 
หมุนหมุนหมุนได้อยู่
อ่ะต่อไป ใส่ทะเลที่เป็นซอสปรุงรสแล้วทำไงต่อนะคะมาริ
ก็ ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ใส่อะไรก็ได้
ต้องใส่น้ำน้ำก่อน เอาเองใส่ของตัวเองสิใส่แค่นี้นะ
ใส่เครื่องปรุง
แล้วก็พอ พี่ไหม
อืม ใส่ตามชอบเหรอคะ
ค่ะ
วางไว้ค่ะ ต่อไปอะไรคะ
ต่อไปนะคะ
มิริน ใช่ไหม
ติด เหรอ
คนหนูไม่มีติดอะไรแล้ว
ชอบ
มิรินตามชอบ
ต่อไปค่ะ
ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย เพราะมันมีรสหวาน ต่อไปใส่ดาชิ ดาชิมันจะออกเค็มหน่อยนะคะ
ค่ะ
ส่วนโชยุเป็นรสไงนะคะ
กินปะ
เค็ม
โชยุรสเค็ม
เค็มแล้วก็ออกมีมีความหวานด้วย
ค่ะ
กลัวกระดิ่ง
มีความหวานนิดเดียว ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มาคนต่อที่จริงใช้ช้อนคนก็ได้นะเนี่ย
อืม ของพี่มะลิ เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว
มันเริ่มเหนียวขึ้นนะของหนู
ต่อไป ใส่อะไรคะเนี่ย พูดอีกครั้งหนึ่งสิ 何を入れますか
นางาเนงิเดสึ
นางาเนงิ
หอมยาว
หอมญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็ตามชอบใช่ไหมคะ ชอบมากใส่มาก มะลิ ได้สกินะเนาะ
ค่ะ 大好きですよ。
ต่อไป โอ
โอกุระ
คุ โอคุระนะคะกระเจี๊ยบ
ไม่ใช่อิกุระที่เป็นอะไรนะ
ไข่ปลา
ไข่ปลาแซลมอน
ไม่ใช่อิกุระที่เป็นไก่ปลานะคะ เอาโอกุระ
อิคุระไข่ปลาแซลมอน โอคุระกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
เออ เป็นศัพท์ที่ออกเสียงคล้ายคลึงกันนะคะ
เสร็จแล้ว คล้ายคลึงไม่ใช่ภาษาไทย
โอ้โหพี่มะลิ พี่มะลิใส่อีกแล้วด้วยความอยากและความชอบ มาชะเอมาขอดูของชะเอมหน่อยใส่ โอ้ก็ใส่เยอะเหมือนกันนะหนูอะ
ลูกก็ใส่เยอะเหมือนกัน
แล้วกระเจี๊ยบใส่ไหมคะ
กระเจี๊ยบหนูใส่หมด
หนูหนูไม่
ชะเอ
หนูไม่ใส่เยอะขนาดนั้นหรอก
ดูหนูค่ะ กระเจี๊ยบหนูหมดแล้ว กระเจี๊ยบ
อืม กระเจี๊ยบใส่หมดเลย อ่ะ เอมใส่กระเจี๊ยบไหมคะ หรือไม่ ไม่ใส่หรอก
ใส่
ใส่
หนูต้องใส่ ใส่ทุกอย่างที่หนูต้องการกินนะคะ
อืม อือหือ เดี๋ยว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 
โอเค
อย่าเพิ่งกินสิ
เออ
อย่ากินเร็วขนาดนั้นทำไม
เออรอกันด้วยสิ
ทำไมกระเจี๊ยบน้อยจังอะ
ทำทำ
อ้าว ไม่พออีก
เจี๊ยบน้อยมาก
มาอย่าทำเดี๋ยวช่วยนะคะ
ไม่แต่อย่าเอาหมดนะไม่เอาหมดแค่นี้ก็พอ
อ่า เออเอาเยอะนะ แต่ไม่
แค่นี้ก็พอ
ดูไม่พอนะ แต่ก็ไม่ใส่หมดด้วยนะ
เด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 
อ่า คน คน คนให้เอ๊ะ คนคนนี่ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรนะ
สวยงาม มาเจลู
มาเซรุ
มาเซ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 
มาเจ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  แล้วคนก็เหมือนคนดูเหมือน
โออิชิคุนาเล่ปะ
โออิชิกุนาเลโออิชิกุนาเล
โอชินาเร โอชิกุนาเรโอชิกุนาเร
ท่องคาถาค่ะ
ขอให้อร่อย ขอให้อร่อย อ่า
ท่องคาถา
ก่อนกินต้องพูดว่า
ขอให้อร่อย
เฮ้ย
อิตาดากิมา
อิตาดาคิมัส
สกินแล้วนะคะหรือครับ
อืม กินแล้วนะคะ อิทาดาคิมัสอ่า
หนูยังทำไม่เสร็จเลย
กินเนี่ยนะกินเนี่ยนะกินเนี่ยนะ
อื ม กินสิ
เออ ตอนพี่จะกินก็บอกให้รอ อ่ะ เสร็จยังอ่ะ ตัวเล็ก คิโนโกะ
หนูพี่เห็นน้อย
เห็ดน้อยนะ คิโนโกะ
ไปตัดผมมา
ที่
จัง
ค่ะ
เคยมาจากปลาเห็ด
ไปเห็ด
ปลาเห็ดดำ
どうですかマリサ
โอชิ
味はおいしい。เนมิกาどうですかเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ
แม่กินเหม็นแต่หนูกลิ่นหอมนะ
อืม
แม่หนูก็กินหอมนะแม่ไม่ได้ตักอะไรมาเลยอืม
อืม มันก็จะยืดยืดหน่อยนะคะ อ๋อ คนญี่ปุ่นเขาก็จะทำเหมือนมะลิเนี่ยเนาะ หมุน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 ให้ไอ้สายใยอันนั้นนะขาดออกจากกัน
พ่อสอนหนูตั้งแต่เด็กๆเลย
แล้วก็กินต่อ อือหือ เริ่มจะไม่มีการพูดคุยแล้ว ต่างคนต่างกิน เพราะว่ามัน อร่อย ขอตัวเพื่อนๆไปกินกันดีกว่า เดี๋ยวสรุปคำศัพท์ก่อนมีอะไรบ้างนะหนึ่ง
หนึ่ง
นัตโต้
นัตโต้ หนึ่งนัตโต้นะคะ
นัตโต้นะคะ ถั่วหมัก หรือถั่วเน่าซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ
โอคุระ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่ไหนที่ไหนก็มีนะคะ แล้วแต่ ซุปเปอร์แล้วแต่ห้างก็จะมียี่ห้อแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าที่มะลิชะเอมกินนี่จะซื้อจาก Max Value นะคะ อืมซุปเปอร์ญี่ปุ่นเหมือนกัน
แม็กแวลู
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีมิรินโชยุ
เครื่องปรุงก็จะเป็นเขาเรียกอะไรสามสหายเนาะสามสหายที่คนญี่ปุ่นเขามีติดครัวไว้เลยนะคะ ก็คือมีโชยุ มิริน แล้วก็ดาชินะคะ
สามสหายนี้เจอทุก อ่าเจอทุก
เจอทุกงานในการทำอาหารญี่ปุ่น
งาน
นี่จะเป็นนางาเนกิหรือว่าหอมยาว
ค่ะ
เป็นหอมญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโอคุระ
หนูเริ่มว่า
โอคุระก็คือกระเจี๊ยบ
ค่ะ
กระเจี๊ยบเอาไปลวก นะคะ แล้วก็เอามาหั่นแบบนี้
นี่ค่ะขอดู
แล้วชาเอม ชาเอมไม่ช่วยเลยนะคะ ชาเอมกินอย่างเดียวเหมือนเดิม ก่อนก่อนบายบาย เชิญชวนเพื่อนๆ
ลองทำดูนะคะ
มาทำดูด้วยนะ
เดี๋ยว
อืม
จะติดใจหรือจะแหวก
หืม อะไรนะเดี๋ยว
จะติดใจหรือจะแหวก
อ๋อ จะติดใจหรือ
ใจหรือจะแหวก
หรือจะแหวะบอกกันมาด้วยละกัน อยากรู้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่ามีใครชอบไม่ชอบยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าลองใช้สูตรนี้แล้วเป็นยังไง อร่อยขึ้นไหม
อร่อย
<laughs> ไม่ถามถามเพื่อนๆอร่อยขึ้นไหมก็
แน่นอน อ ร่อย
มาเล่าให้ฟังกันเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ยありがとうございました。ありがとうございます。